สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Hot Project พาคุณมาตามหาคอนโดใหม่ใกล้รถไฟฟ้าย่านฝั่งธนบุรีค่ะ ทำเลดีน่าอยู่อาศัย การเดินทางง่าย มีรถไฟฟ้าให้ใช้บริการ เชื่อมต่อ CBD ย่านสาทรสีลมได้สะดวกค่ะ อยู่โซนนี้เงียบสงบไม่พลุกพล่าน แต่ยังได้บรรยากาศใกล้เมือง และใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตครบค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดเพื่ออยู่อาศัยในโซนนี้ แนะนำว่าต้องดูคลิปนี้ค่ะ เราจะพาคุณไปดูคอนโดใหม่ทำเลใกล้รถไฟฟ้ากันค่ะ เริ่มกันที่โครงการ HYPE สาทรธนบุรีค่ะ คอนโด low-rise ใกล้รถไฟฟ้า ที่ตั้งโครงการในซอยเจริญนคร 22 อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีกรุงธนบุรี 600 เมตร ซึ่งเป็นสถานีเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าสายสีเขียว และรถไฟฟ้าสายสีทองค่ะ เดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้สะดวก และอยู่ใกล้ไอคอนสยามและเสนาเฟสค่ะ HYPE สาทรธนบุรี เป็นคอนโดมิเนียม low-rise สูง 8 ชั้น 5 อาคาร มีห้องพักอาศัย 911 ยูนิตค่ะ ออกแบบห้องพักอาศัยให้อยู่สบายฟังก์ชันครบ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ มีห้องให้เลือก 3 รูปแบบคือ สตูดิโอ พื้นที่ใช้สอย 25.2 ตารางเมตร One Bedroom พื้นที่ใช้สอย 29.4 ถึง 43 ตารางเมตรค่ะ Two Bedroom พื้นที่ใช้สอย 45-51.36 ตารางเมตรค่ะ HYPE สาทรธนบุรี ราคาเริ่มต้น 2,100,000 บาท ตกแต่งครบ Fully Furnished ค่ะ โครงการต่อมา The Rich สาทรตากสินค่ะ คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่สไตล์อังกฤษ ใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีวงเวียนใหญ่ ที่ตั้งโครงการบนถนนกรุงธนบุรีค่ะ เชื่อมเข้าสาทรได้สะดวก และใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีวงเวียนใหญ่เพียง 100 เมตรค่ะ เชื่อมต่อการเดินทางเข้าสู่ย่านใจกลางเมืองได้ง่าย The Rich สาทรตากสิน เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สไตล์อังกฤษ สูง 23 ชั้น มีห้องพักอาศัยทั้งหมด 511 ยูนิตค่ะ และมีแบบห้องให้เลือกหลายรูปแบบ ทั้งสตูดิโอ One Bedroom One Bedroom Plus และ Two Bedroom พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 24-52.60 ตารางเมตรค่ะ The Rich สาทรตากสิน ราคาเริ่มต้นเพียง 2,990,000 บาทค่ะ โครงการที่ 3 Rich Point at BTS วุฒากาศ คอนโดใหม่ติดรถไฟฟ้า BTS สถานีวุฒากาศเพียง 0 เมตรค่ะ ที่ตั้งโครงการบนถนนราชพฤกษ์ติดรถไฟฟ้า BTS สถานีวุฒากาศ เดินทางง่าย เชื่อมต่อถนนได้หลากหลายเส้นทาง ทั้งถนนจรัญสนิทวงศ์ ถนนราชพฤกษ์ ถนนกาลปพฤกษ์ ที่สำคัญ เชื่อมต่อเข้าย่านใจกลางเมืองโซนสาทรสีลมได้ง่ายค่ะ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง 32 ชั้น 792 ยูนิต ออกแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กลุ่มคนรุ่นใหม่ เน้นการจัดวางฟังก์ชันให้ดูโปร่งโล่ง โดยที่ทุกพื้นที่ใช้สอย เชื่อมต่อหากันได้ง่าย และยังคงได้สัดส่วนที่ชัดเจน ทั้งห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว และห้องน้ำ มีแบบห้องให้เลือกทั้งแบบสตูดิโอ one bedroom one bedroom plus พื้นที่ใช้สอย 26-34 ตารางเมตรค่ะ Rich Point at BTS วุฒากาศ ราคาเริ่มต้นเพียง 1,890,000 บาทค่ะ โครงการสุดท้าย Beat บางหว้าอินเตอร์เชนจ์คอนโดแนวคิดใหม่ ใกล้รถไฟฟ้าสถานีบางหว้าค่ะ ที่ตั้งโครงการบนถนนเทิดไทย ใกล้รถไฟฟ้าสถานีบางหว้า ซึ่งเป็นสถานีอินเตอร์เชนจ์เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน และสายสีเขียวค่ะ ตัวโครงการอยู่ห่างจากสกายวอล์กเชื่อมรถไฟฟ้าประมาณ 280 เมตรค่ะ Beat บางหว้าอินเตอร์เชนจ์เป็นคอนโด low-rise สูง 8 ชั้น 2 อาคาร ล้อมรอบพื้นที่ส่วนกลางไว้ ซึ่งมีทั้งสระว่ายน้ำ สวนพักผ่อน มีห้องพักอาศัยรวม 402 ยูนิตค่ะ มีห้องให้เลือก 3 แบบ แบบ one bedroom one bedroom plus และ two bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 25.67 ถึง 51.08 ตารางเมตรค่ะ Beat บางหว้าอินเตอร์เชนจ์ราคาเริ่มต้น 1,690,000 บาทค่ะ เป็นไงคะ พอเลือกกันได้ไหมคอนโดใหม่ใกล้กับรถไฟฟ้าราคาไม่แรง ตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาคอนโดใหม่ย่านฝั่งธนบุรีเลยค่ะ ทำเลดีใกล้กับรถไฟฟ้าทั้งนั้นเลย สนใจโครงการไหนลองแวะเข้าไปเยี่ยมชมห้องตัวอย่าง หรือไปดูทำเลจริงโครงการกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ Home Buyers ต้องไปก่อนแล้วค่ะ คลิปหน้าอยากให้เรารวบรวมโครงการแบบไหนมาให้ดู พิมพ์คอมเมนต์ไว้ในคลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ